เฮ้ยโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Apocalypse Rising 2 เป็นแนว Survivor แนว DayZ กับ Infestation เนาะไป เราไปลุยกันเลย เดี๋ยว search หาของก่อน มีอะไร มี Orange มาก็ชีส โอเค ทีวี กระสุน Revolver โอเคได้อยู่ เดี๋ยวกด M ดูแผนที่อ่ะตอนนี้เราอยู่ชั้นยา แต่เราไป power plant กันเนี่ยตรงนี้ โอเคไป ถูกทางมาเนี่ย <laughs> W ซอมบี้ตาม ยังไม่ยุ่งยังไม่ยุ่ง โอ้กดผิดกดผิด มาไกลละวิ่งไวจัดซอมบี้ นี่ไง สวนแทงสวนแทงสวน ไป W ผิดไป เดินไปเรื่อยๆครับ โดดไม่ได้หรอ หาทางเข้ากัน มันจะมีช่องทางเข้าไหม มีหรือเปล่า ไม่มีนี่ เข้าทางนี้เลย อุ้ยโอ้โหเลื่อนรถเลย ได้ถือปืนไว้ เพื่อมีคน ชึบ โอเค โอเคเฮ้ยประตูถูกเปิดแล้วอ่ะ คนน่าจะ เซิร์ฟไปแล้วน้ำมัน ว่างเปล่า เอ เซิร์ช มีน้ำมัน แจ็คเก็ต โอเคได้แจ็คเก็ตมาแล้ว คนมาก่อนอันนี้น่าจะค่อนข้าง รูทไปหมดเกือบหมดแล้วแหละเดี๋ยวเราหาเศษเหลือเอา โอเค เราลองไปค้นตามรถอะ ค้นตามรถ มีอะไรให้ขโมยนะคะ รูท ไม่ได้เลยเหรอ ไม่ได้เลยฮะ ใช้ไม่พอใช้ไม่พอ โอเค จะกดรีโหลดทำไมวะ อ๋อนี่ว่างเปล่าไม่มีอะไร empty โอเคไม่น่ามีอะไร เข้าไปดูด้านในเดี๋ยว ไฟใช้ไม่ได้ First aid หรอ ต้องไม่พอเดี๋ยว เคลียร์ของก่อน Blue Energy อ่ะนี่แล้วกัน เอาเลย โอ้ First aid เยอะมากเลย โอ้ กระเป๋าเราไม่พอ อยากเอาไปหมดเลยสำคัญจิต เราต้องหากระเป๋าก่อน เติมช่องนี่ข้าวบาร์ เมตร40บอกมีต่อเมตรอะไร35มาแทนนี่เลยนะ กดดอก โอเค กดกล้องต่อ Pretty โหไม่ได้ของว่ะ แมกนัมแอมโมเรายังไม่มีอ่ะดิ หาของต่อ โอเค อันนี้ empty หมดละอันนี้เซิร์ชได้ ไม่เรามีแต่แมกนัมกับกระสุนช็อตกัน นี่เลย9 มม โอ้ มีแต่กระสุนไม่มีปืนให้อ่ะ โอ้ my god ชุด เก่า ลูกซอง ลูกซอง ตัวนี้แค่ เอาไว้ซ่อมรถลูกซองกัน จอ โดดเข้าช็อตกัน นอกจากลูกซองมันใส่นั้นไม่ได้หรอ เราทิ้งไปเลย โอเค แต่ สูตรลูกซองเปลืองอยู่เนาะ โอ้ย empty empty ไม่เชื่อได้ โอเค ดูไป power plant กัน power plant ที่ W นี่สิ ใช่ใช่ใช่ที่นี้ถูกละ เดี๋ยวแวะบ้านสองหลังหน้าเราก่อน เดี๋ยวเจอของอยากได้กระเป๋าอะ กระเป๋าสำคัญสำคัญ นี่เซ็ตไปแล้ว มีคนเข้ามาอีกแล้ว <laughs> ไม่เลยของไม่เลย อย่าเล่น Energy Drink Energy เพิ่ม35ไฮโดรเจนเรากินนี่ก่อนแล้วกัน เช้าละ ไฮโดรเจนเราน้อยมาก เรากินน้ำ โอเค โอเค ทุบโอเค เดี๋ยวคนบ้านต่อให้เสร็จ นี่ว่างเปล่า เหลืออะไรให้บ้างนี้อ่ะ โอ้ my god ถ้าแดง power plant ต้องมีคนแน่เลย กด search มันยังไม่เอาอ่ะ ขวาน40 สปีด 7ต่อ เอาขวาน อีกอัน กดตอบ โอเคก็น่าจะเร็วกว่า โอเคเร็วกว่าเยอะเลย ขวานบักได้แล้ว แค่ถึง power plant ละ เฮ้ย ชิบหาย power plant มีคนจริงด้วย ไปรับพอร์ตแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอ้อาวุธเราไม่พร้อม ได้แค่ระยะประชิด เออ ไม่ก็ โอเค แวะฟาร์มกัน ตอนมีคนฟาร์มอีกแล้ว กัน เชสเตอร์ได้อยู่ โอเค นี่ใช้ได้ มีเลย กระสุนเทา อันนี้เหมือนกันไหมของฉัน48 มีหลอกพอร์ตแล้ว เมืองใหญ่ โอเค ใช้สว่างกระสุน โอ้ชิบหาย โอเค เมืองนี้น่าจะหาของได้เยอะกว่า แต่ ต้องการกระเป๋าอ่ะโอ้โห ตัวละ เนกันมาชัว ประตูดิอะไร ปิดประตู ปิดประตู ขอรู้อย่างสบายใจ แทงเรายังไม่ใช้รถอ่ะ โอเค ขนมปังเหรอ เอามาก่อนก็ได้ เรามีแล้วมั้ง นี้เพิ่ม energy โอเค water จุ้ยเอามากินกันก็ได้ เอา ดีเยอะๆเลยนะน้อง เดี๋ยวกินไปก่อน โอเค นี่ คอมพิวเตอร์เหรอ เต็มอ่ะ จะใช้นี่ก่อนเลย ลูกซอง มาโหลดให้พร้อม โหลดเข้าช่องนี้กันเดี๋ยว ก็ ฟูลโหลดแล้วเนาะ ชิบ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  โอเคตรงนี้ไม่น่ามีอะไรหรอก search เบิ่งต่อไป ก็ได้มีผู้เล่นมา search แล้วอะ เยอะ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 ไม่ใช่เยอะ เยอะเกิน เยอะเกินเยอะเกิน โหลดกัน โอเค โอเค โอ้จะตายจะตาย โอเคปิดดู โอ้ยจะตายเอา ไฮโดรเจนเหรอเรากิน เลยก็ได้ เดี๋ยวเราสดน้ำไป อันนี้มีน้ำมีขวดพอดี สบายบี เฮ้ยมีคน ไว้ละ นี่ ก็ออก มา อ๋อไม่ใช่ชุดเกราะอ่านผิดกระเป๋าโอเค ได้ช่องเพิ่ม ก็คิดใช่เลย เดี๋ยว ออกไปโดนยิงหัวแตกไต <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ตีไม่โดนได้ไงวะเนาะ ปิดก่อนปิดก่อน เฮ้ย โอเค M3 ว่างเปล่าอีกแล้ว โอเคมา รู้มากรู้มาก รู้มากทำไม โอเค โอ้เดี๋ยวเราจะซ่อมของใหม่ แพ็คเหรอ อันนี้เท่าไหร่24 24เหมือนกัน อันนี้เลย เดี๋ยวเอาสีเขียวไป ความจุจะเท่ากันกันเนี่ย สัตว์ อุ้ย มีสองคน มีสอง คนบอกไม่บอก โอ้ นัวไปแล้วนัวไปแล้ว นี่ไง ดรอปน้ำต่อ ชุบ หาของต่อ โอ้กดผิดเอา ชุบ มีเหรออุปกรณ์ซ่อมรถอ่ะ <coughs> ซึ่งเรายังไม่ได้ใช้ ปืนสั้นแมว ดื่มดำ เก็บไม่ได้อ่ะนี่ไง เก็บมา ไม่ได้เต็ม โอเค โอเคโอเค เก็บโซดา นี่อะไร นี่ยังไม่ได้ใช้อ่ะ กระเป๋า เราสำรวจไป สักหน่อยแล้วกัน แก อุ้ยพุ่งมาไวพุ่งมาไว แค่มีตลอด โอเคขึ้นบนมืดละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ empty empty หมดเลย โอเค MJ Stamina Boot น่าสนใจ Search M1 Gun Rifle เอาใช้กระสุนเฉพาะด้วยหรอวะ ฟิวโอ้แต่นี้มันมีกระสุน ตอบออส อันนี้ควิป นี่แทน กด โหลด กดเก็บ762โอเค โหลด มืดแล้วมืดแล้ว ลองของเทสกัน โอเค ขัด ไป อากาซีเรีย ไม่ auto machine auto machine มาด้วย ใช้อะไรอันเนี้ย โอเค ก็ทิ้ง นี่ไป กระสุน ทิ้งแม็กเอ็มวันไป ตกใจหมด นี่ อุ้ย ตกใจหมด โอ้โหโคตรเปลี่ยนตายยากชิบซัมบี้ น้ำ เอามากินเลยก็ได้ โอเค เสิร์ชได้ นี่ โอเค พัดนี่ จามเข้าหน้าจามเข้าหน้า นี่ เสิร์ชได้ ของตกแต่ง โอเคด้านบนมีอะไรไหม แมกนัม โอเคส่วนใหญ่มีในของ ซ่อมรถเราไปแวะไปประภาคารก่อนเดี๋ยว ก่อนจบคลิปเนาะ ประมาณ อาคารอยู่ฝั่งไหนวะ นั่นไงเจอละ โอเค เดี๋ยวก่อนขึ้นแบบประภาคารเดี๋ยวดูบ้านหน้าก่อน โอเค โมเดล โอ้ กับของกันด้วย โอเค ซอมบี้อยู่ด้านบน โอเค เต็มที่อุ้ย เชี่ยมีคน โอเค อุ้ย มีคน อยู่ตรงไหนวะ ประภาคารปะ เอาแล้วไง ว่านะ ยังไงดี ยังไงดียังไงดี โอ้ยน่ากลัว ก็คนอยู่ประภาคาร ห้องใต้ดิน โอ้ตื่นเต้นเว้ย รู้หมดแล้ว เก็บเงินมือ โอ เค โอเค โอเค empty กิน energy เต็มขนมสแน็คเรามีอะไรบ้าง ยังไม่กินแล้วกัน ของมีจำกัด โอเค รีโหลดกระสุนให้พอ ใช่แน่ๆเลย ลูกซองเดียวเลยอะ เชียร์ เฮ้ย วะ มีก็มี ว่างเปล่า โอเค ไม่มีแล้ว โอเค ไม่มีก็แล้วไป โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า See ya ครับ